สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาไปดูเทคนิคการทำม้านั่งปูนสำเร็จรูปที่ระเบียงหน้าบ้าน พร้อมกับงานปูกระเบื้องจนแล้วเสร็จ เราก็จะไปดูขั้นตอนตั้งแต่เริ่มแรก ตั้งแต่การหาขนาดตีแบบเทจนถึงงานกระเบื้องนะครับ ว่าเขามีเทคนิคในการทำกันอย่างไร เราก็จะไปดูกันเลยนะครับ ส่วนขนาดตามแบบที่กำหนดขึ้นมา ก็จะเป็นลักษณะของตัว L ความยาวอยู่ที่ประมาณ3เมตร10 สูง 45 บวกอีก 5 เผื่อการปูกระเบื้องอีก 5 เซน กว้างอยู่ที่ประมาณ 40 เมื่อเราหาขนาดเพื่อที่จะทำขาขึ้นมารองรับ เราก็จะทำการตัดไม้เพื่อที่จะนำมาทำการตีแบบ ก่อนอื่นเราจะต้องทราบระดับโดยการใช้ระดับน้ำในการวัดความสูงอยู่ที่ประมาณ 45 บวกอีก 5 หลังจากนั้นเราก็จะดึงเชือกให้เท่ากันทั้งสองด้านทั้งสองเสานะครับ แล้วก็จะทำการตีแบบขึ้นมานะครับ เมื่อเราทำการตัดไม้ตีแบบขึ้นมา แบบก็จะเป็นลักษณะของตัว L ก็จะมีขาอยู่2ขา ขาหักมุมกับขากึ่งกลางเพื่อรับน้ำหนัก ส่วนเหล็กที่เราใช้ผูกในการเท ก็ขนาด 3 หุนเราก็จะฝากเข้าไปที่เสา เจาะฝากเข้าไปที่เสาทั้งสองด้าน แล้วก็ทำการผูกครับ เมื่อเราทำการผูกเสร็จ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการเทต่อเลยนะครับ ส่วนสำหรับการเทเราก็จะเทให้เสมอกับแบบที่ทำขึ้นมา ส่วนความหนาอยู่ที่ประมาณ 10 เซนนะครับ ส่วนความกว้างเมื่อปูกระเบื้องแล้วเสร็จก็อยู่ที่ประมาณ 40 เซน ดังนั้นการทำแบบขึ้นมาน่าจะอยู่ที่ประมาณ 35 ไม่เกิน 38 เซนเพื่อการปูกระเบื้อง เมื่อปูกระเบื้องแล้วเสร็จก็จะอยู่ที่ประมาณ 40 เซนพอดี ส่วนการเทนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเส้นที่หาระดับแนวระดับความสูงครั้งแรกเราก็เทให้เสมอกับแบบ ส่วนตัวนี้จะเป็นขาหักมุมระหว่างคือขาตัว L ส่วนขาอีกตัวหนึ่งก็จะอยู่ประมาณกึ่งกลางเป็นขาที่รับน้ำหนัก เราก็ทำการเทให้เต็มแบบเสมอกับแบบ เมื่อเราทำการเทจนแล้วเสร็จ หลังจากนั้นเราก็จะทิ้งเอาไว้ประมาณสักวันสองวัน ถึงจะทำการรื้อแบบออกมานะครับ เมื่อเราทำการเทเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะทิ้งไว้ประมาณวันสองวัน แล้วก็ทำการรื้อแบบออกครับเมื่อเราทำการรื้อแบบออกเสร็จเรียบร้อย ต่อไปก็จะเป็นหน้าที่ของช่างกระเบื้องเข้ามาดำเนินการต่อ ส่วนช่างกระเบื้องของเราก็คือช่างหมูผู้ที่มีประสบการณ์ หรือว่าอยู่ในตำนานอีกคนก็ว่าได้นะครับ ส่วนการปูกระเบื้องนะครับ เราจำเป็นจะต้องหาลายหรือว่าหาแนวของกระเบื้อง โดยการดึงเชือกทั้งสองด้านสองมุม ส่วนกระเบื้องที่เราทำการปูก็คือขนาด 40 คูณ 40 นะครับ เมื่อเราได้แนวหรือว่าได้ขนาดแล้วเราก็จะทำการปู ส่วนปูนที่เราใช้ การปูก็จะเป็นปูนซีเมนต์ทรายแห้งโดยการนำก่อน แล้วก็จะใช้ปูนซีเมนต์กาวทาที่แผ่น แล้วก็ทำการปูอีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อเราทำการปูกระเบื้องไป เราก็จะใช้ระดับน้ำในการวัดระดับความเที่ยงตรงระหว่างแผ่นต่อแผ่น ถ้าเราไม่ใช้ระดับน้ำบางทีก็อาจจะ slope หน้าหรือ slope หลัง เอียงหน้าเอียงหลังนะครับ การปูกระเบื้องม้านั่งก็คงจะไม่ยากสักเท่าไหร่ เพราะว่าเป็นลักษณะของกระเบื้องแถวเดียว ซึ่งแตกต่างกับการปูผนังหรือว่าปูพื้น ตัวนั้นจะปูยากกว่า ส่วนที่ปูยากที่สุดน่าจะเป็นด้านข้างของม้านั่งนะครับ เราจำเป็นจะต้องเกลี่ยเพื่อให้เขารับมุมกันระหว่างแผ่นบนกับด้านข้าง งานถึงจะออกมาดูดีนะครับ กับส่วนการปูกระเบื้องด้านข้างของม้านั่งตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเทคนิคของช่างหมูโดยเฉพาะเลย จะต้องทาปูนซีเมนต์กาวเข้าไปก่อนนำเข้าไปก่อน ถึงทาปูนซีเมนต์เค็มที่แผ่นอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ถ้าจะถามว่าใช้ซีเมนต์กาวหมดเลยได้ไหม ก็คงจะยากอยู่นะครับ เพราะว่าซีเมนต์กาวเขาเหลว เวลาเราติดเข้าไปเวลาเคาะเขาจะยุบตัวลงมาก ระดับก็จะไม่ได้กัน ดังนั้นจำเป็นจะต้องทานำเฉพาะปูนกาว ส่วนปูนเค็มนะครับ ก็จะทาที่แผ่น เวลาเราเคาะเข้าไปติดตั้งเข้าไปต้องให้อยู่ในระดับแนวเดียวกัน ระหว่างแผ่นบนกับแผ่นล่าง ส่วนบางแผ่นที่เราทำการติดเข้าไปเขาดีดตัวขึ้นมา เราก็อาจจะใช้กาวร้อนล็อกอย่างตัวนี้นะครับ ใช้กาวร้อนล็อกเอาไว้ พอปูนเขาแห้งเขาก็จะอยู่ตัวระดับของเขาก็จะได้ ก็เมื่อเราทำการปูกระเบื้องหรือว่าติดกระเบื้องด้านข้างของม้านั่งเสร็จนะครับ ส่วนตัวนี้ผมว่าเป็นเทคนิคของช่างหมูโดยเฉพาะก็ว่าได้ เมื่อทำการปูกระเบื้องหรือว่าติดกระเบื้องเสร็จ แกชอบสัมผัสระหว่างแผ่นต่อแผ่นรอยต่อของกระเบื้อง ถ้าสัมผัสสะดุดก็ถือว่าไม่ผ่านงานไม่ผ่าน ถ้าสัมผัสแล้วไม่สะดุดก็ถือว่าโอเคผ่านนะครับ เมื่อเราทำการปูเสร็จทีนี้ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการทำความสะอาดนะครับ การทำความสะอาดเราก็จะต้องทำการเช็ด หรือว่าแซะขี้ปูนที่เราทำการปูกระเบื้องออกให้หมด หลังจากนั้นเราก็จะทำการยาแนวกระเบื้องต่อ ส่วนกาวยาแนวที่เราใช้ก็จะเป็นให้กลมกลืนกับสีของกระเบื้องนะครับ งานถึงจะออกมาดูดี เมื่อเราทำการปูกระเบื้องยาแนวเสร็จเรียบร้อย งานออกมาก็โอเค ดูดีอยู่นะครับ ถึงจะไม่หรูหราสักเท่าไหร่แต่เป็นงานราคาที่ประหยัดไม่แพงจนเกินไปนะครับ เมื่อเราทำการปูกระเบื้องเสร็จงานต่อไปนะครับ ก็จะเป็นงานชุดของสแตนเลสเข้ามาทำการติดตั้งด้านข้างกับด้านหน้า แต่วันนี้เราก็จะไม่พูดถึงของงานติดตั้งสแตนเลส เราพูดถึงแต่วิธีการทำม้านั่งพร้อมกับงานปูกระเบื้องสำหรับวันนี้คลิปนี้นะครับ เราก็จะขอพอเอาไว้แค่นี้ก่อน เราก็จะมาพบกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ต้องสวัสดีครับ